ใครอยากเล่นเข้ามานะ 95199167 จ้า เด้อไม่เอาแดงนะไม่เอาแดงนะใครเล่นคุณก็ไม่เอาแดงนะ ไม่รับแดงเด้อ แดงมาขออนุญาตเตะนะ แค่นั้นล่ะ
นี่ต้องแรง
เฮ้ยจะไปเบงมาว่ะ
ต้องแรง
ผมแดงไปแล้วโอเค ผมรอเล่นห้องหน้า อติเทพนะสวัสดีครับอติเทพสวัสดีลูกนะ ไม่ทันไม่เป็นไรเจมส์เราตาหน้าลูก ถ้าไม่รอก็ไปคุยผู้ชายก่อน ไป แบ่งกันแบ่งกันไป
แรงนู้นดีกว่าไป
ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้น้อยอ่ะไอ้น้อยสวัสดีครับ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
แลก เกอร์น้องแลกเกอร์สวัสดี ครับ 11
I trained myself for this on Bermuda.
เอา
I will ensure the Yagami name lives on.
จิรายุสวัสดี ครับจิรายุ ใจบุญสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องทุกคนนะเล่นได้นะเล่นได้นะเขาเล่นกันเรื่อยเปิดเล่นนะ กูไปก๊อฟจะย้ายมา stream เสาร์อาทิตย์ตอนเช้านะช่วงเช้านะ นั่นแหละบอกไว้ก่อน
ว้าวเหี้ยแม่งอย่างเยอะเลยแม่งอย่างเยอะ
โอ้ยลืมเปลี่ยน skin ว่ะ
แม่งเอาคาตานะมาจากไหนวะ
ลืมเปลี่ยน skin ว่ะ
เฮ้ย มึงอย่าทำดิมึงมาใกล้ๆกูดิเฮ้ย เป็นหน้าไอ้ควายตายซะมึงอะตายไปก่อนครับ
First blood.
ใช่ไหมลืมเปลี่ยน skin อ่ะ
เฮ้ยช้างก่อนไอ้ตะเบงมันเก่งเว้ย
ว้าว เอ้ยฟอร์มมันเหลี่ยมว่ะฟอร์มมันจะรัดคุยกอล์ฟว่ะเฮ้ยมันได้ดิว่ะเฮ้ย แกมารัดดิ กูกว่ากูจะได้
โอ้ยเชี่ยนี่ใช้ดาบฟันกูไอ้จนตีนเอ้ย
อ่อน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 
Double kill.
ไอ้พวกอ่อนอะ
รหัสใส่แล้วมันไม่ตาย
อ่อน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  คนตายก่อนคือคนอ่อนแค่นั้นแหละ อยู่นี่อยู่นี่
ระวังนะมันมีปืน500แล้ว
ดูดิยืนบวกอย่างชนะ
โอ้
เห็นยังเห็นยัง
เอ้ยพี่โก้
1-1ไหมไอ้ไก่
Hooray! That was
ไม่หนึ่งเอา
just like me.
แกบอกว่าไก่แก1-1กับคนไก่ได้ไง คนไก่ก็แพ้ดิ แกด่าเขาว่าไก่ แล้วแกจะมาขอหนึ่งกับไอ้ไก่นะ มึงบ้า เออ มึงบอกว่าเขากากแต่มึงมาขอหนึ่งกับคนกาก
ไปหมดแล้วมึง ไปหมดแล้วมึง ไปหมดแล้ว ดึงไม่อยู่แล้วมึงอะ
เออ สมองมึงไปหมดแล้ว ไอ้เหี้ย
ดึงไม่อยู่แล้วต้องช็อตได้เฮียไม่ไหวแล้วมึงอะ ช็อตด้วยแล้ว
มึงบอกว่ากูกากแต่มึงมาขอหนึ่งหนึ่งกูเหรอมันเกินไปเปล่า
เครื่องช็อตแล้วมึงต้องใช้เครื่องช็อตแล้วเครื่องธรรมดาดึงมึงไม่เข้าแล้วโอ้ยมัน
First blood. Triple
ดูดิ
ได้ไงวะ
kill.
ขอคิววะ
โอ้โหไม่ได้ นะ
เออ
เห็นก็ โอ้โหตายเห็นก่อนแต่ไม่ได้คิวเจริญเจริญเลย
Hooray! That was fast! Just like me.
คำพูดพี่อะไกลคืออะไรอะ อะไรไกลวะเอ้ยน้อง พิมพ์ภาษาไทยถูกกันดิ ปวดหัวก็เด็กคนนี้ป่ะ คำพูดพี่อะไก่ใช่ป่ะ คำพูดพี่ไกลทำไมไกลอะอยู่นี่ไม่ไปไหนไปทำไมไกลอะไม่ไกล ปวดหัวว่ะ
อย่าโดน
เจอกัน
ครับ
มีน้องๆมาขอหนึ่งหนึ่งกับพี่ว่ะแต่มันมาด่าพี่ว่าไก่ แต่มัน รู้สึกมาท้าพี่คืออะไรก่อน
กลับไปเล่น บิดามึงนะ
<laughs>
เยี่ยมเลย
First blood.
อะไรก่อนนะ
ส่งโลมามึงส่งโลมาดิเดี๋ยวแม่งเลยวะ
อย่านะครับน้องผมโหดทุกตัวนะ
ไอ้นี่มึงก็ลงจากบ้านมาดิมึงอย่าไปยืนวงบีบแล้วเนี่ยกูรอยิงคน มึงลงมากูรอยิงอยู่นี่
อยู่ไหนวะ รออยู่
มึงตายแน่วงบีบมึงตายแน่กูบอกแค่นี้แหละกูรอยิงมึงคนเดียวบอกเลย
Double kill.
อยู่ไหนอะ
กูรอโอ๊ย
แล้วกูไม่ได้คิวเลยเนี่ย เฮ้ยพี่ไม่ได้คิวเลยว่ะเสีย เฮ้ย เกินไปเปล่า
ยิงมึงคนเดียวว้าวกูได้
Double kill.
เออภาษาไทยกดหนึ่ง น้องอันบีดเนาะปวดหัวกับเด็กคนนี้
Hooray!
เอ อ
That was fast!
เป็นสิ่ง
Just like me.
พี่ยิ่งอ่านภาษาไทยโหดๆอยู่ เออ
กลับไปเล่นกับครูเป็นสี่ใหม่นะ
ไปเรียนคุณเป็นสิ่งไม่ต้องไป
โอ้โห
4-1 เลยได้ไหมไก่ โอ้ว่ากูไก่จะมาขอท้ากู กูไม่เล่นกับคนเก่งแค่นั้นแหละแค่นั้นป่ะ
ไม่ต้องถึง
เออ
ไปคนเดียวเนี่ยร้องไห้นะ อย่าร้องไห้นะบ้า
เออ
มาเดี๋ยวกูไปมา
เออ เออนี่เล่นกับเป้าเนี่ยต่อไปชเวตี้นี่ไปกินตังค์500ไปเอาเป้า ไม่เล่นตามถึงบ้านนะเอาเปล่า
เอาไอ้ ใส่กู เอาลูกอีดอกมันใส่กูได้เอาแล้วใครอยู่กับกูเนี่ย
คิว cooldown
โอ้โห
โดนแล้วแต่นึง
ลูกอีดอก
ว้ายโอ้โห โดนอีกตัวนึงยิงว่ะ
กูตายเลย
เฉย ถอยหลังชุบได้นะ
First blood.
วีนเอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ ใครก็ได้ซุปคอยนะ
แล้วอยู่ห่าง นะ
มาดีไอ้กาก
Double kill.
พ่อแม่ไม่อบรมแล้วครับสาว
ดูหน้ามันดิ
โดนแล้ว
ไหนดูหน้ามันดิ ขอดูหน้ามึงก่อน
น้องแลกเกอร์ ไก่ยิงเขาเดิน
Double kill.
ทั้งส่วนอะไรแต่โง่ขอบคุณครับ ดีดี จริง
Hooray! That was fast!
อะไร
Just like me.
ไก่ยิงเขาเดินทางสวนอะไรมึงบ้าเปล่ามึงเออเปล่า
ตกภาษาไทยวะ น้องจะด่าน้องพิมพ์ไม่ถูกกันดิหรอกจะได้อ่านให้
กลับบ้านไปดูดนมพ่อนมแม่
ไม่ได้เกี่ยวนะ สวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับ
ไป อันนี้จะกินนมกี่ออนเนี่ยเดี๋ยวจะได้ชงไปให้
ผมขอ add พี่ได้ไหมเข้าเกมมาดิถ้าเล่นด้วยกันบ่อย add ให้ได้ลูก มาเล่นด้วยกันได้สนุกมาแบกหน่อยคนเก่งๆมาแบกหน่อยแต่ไม่เอาแรงแดงนะกูไปก๊อปเล่นกลางนะ มาแบกขึ้นแดงนะ
อืม
อยากเล่นอยากขึ้นแดงนะ ขึ้นแดงเข้าไม่ได้นะ stream นี้เป็น stream ที่กากเหมือนน้องเนี่ยเขาบอกเนี่ย
เฮ้ยแม่งไม่ตายว่ะเฮ้ยมันมานี่แล้วมันมานี่
1-1 1-1กับกูไหม
โอ้
กี่บาทงี้ด้วย เนี่ยพี่เขารออยู่เนี่ยกี่บาทเนี่ย500พร้อมโอนเปล่า
อะไร
เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้
17พ่อมึงอะแต่กูก็ใส่เขาให้หรอก
<laughs>
First blood.
แต่ละคนโหดๆนะน้องก็ไปก๊อปโหดทุกคนนะ
เดี๋ยวกูก็ใส่
เอา
Double kill.
แลกเกอร์เดี๋ยวกูก็ใส่เขาให้ เดี๋ยวถ้ากูไม่เห็นว่าเป็นเด็กผู้หญิง ท้าต่อยแล้วเนี่ย
อัพเปล่า1-1กับ โล8อะไรคือโล8วะ
เก่งจริงอ่ะโง่โง่พ่อมึงอ่ะมึงพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกกันเถอะอีควาย
มันคืออะไรวะเสีย คืออะไรโล8 คืออะไรวะ
ไม่รู้
ชั่งกิโลได้8กิโลเงี้ยเหรอ
เออ โอ้ยอีควาย
Hooray! That was
มึงพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกกัน เถอะ
just like me.
เต็มที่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  เล่นมันให้ยับ
หุงข้าวยังดิบอยู่เลยมั้ง หายมาด่าคน
<laughs> สปอยเลอร์สวัสดีจ้า สุภลักษณ์บอกตกไทย
ไอ้
หนัก
กำลัง
เคพี่จ๋าอะไรนะ เคพี่จ๋าอะไรวะเอ้ยน้องอดีตบอกปากดีแต่สติไม่ดี
อีนี่นี่ ช้อนเนี่ย
กูอ่านคอมเมนต์บันว่ะ
โอ้ยมึงกูไอ้เหี้ยกูตายเลยเหี้ยแม่
เย็ดแม่เลย
First blood.
บาปใช่ไหมไอ้พวกเนี่ย การบาปเย็ดแม่บาปเสียจูนะ
เนี่ย หลัง
เลกเกอร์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 
เนี่ย เออ หาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮ้ยช่างก็ได้
กูไปติดโดนเป็นเด็กผู้หญิงนี่กูเดินไปใส่มัน ไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ชอบก็ออกไป
โคตรมัน
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้จ้างให้มึงดูไอ้เด็กเหี้ย แม่
<laughs> stream ดังอยู่แล้ว
เดี๋ยวไอ้
stream ดังอยู่แล้วไม่ต้องจ้างหรอก
มีเบอร์ติดต่อไหมสัตว์
โอ้ยเดี๋ยว
มึงสนใจ
โอ้เว้ย
Need equipment.
ขายดีไหมพอขายได้จ้าปอย พี่เก่งอะเก่งด้วยนะยังแพ้แกเลยรัชนนท์ มึงจ้างให้แกแพ้เลย
มันออกมาแล้ว
เออ ยังจ้างให้แกแพ้อยู่เลย
อี อีแล็กก็
เดี๋ยวไปโอนหนุน
มาแล้วเหรอ
Double kill.
จ้า ไก่
แม่
KFC ด้วย ไก่ KFC ด้วย
ยังอยู่ ยังอยู่อีสันขวานเนี่ยยังอยู่
ยังอยู่
ไม่ชอบออกไป
ยังแอบดูอยู่น้องแลกเกอร์ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ออกไป ออกไปไปไอ้แม่มึงจะพิมพ์เบอร์มึงมาแต่กูจะโทรไปหาเองเนี่ยมา
เออ อย่าด้วย ตัวด้วยบอกไว้ก่อน ไก่ทอดเหรอ ไก่ KFC มันใช่ไหม
Triple kill.
อร่อยดีนะ
รัชนนท์เล่นดิ หนึ่งหนึ่งกับรัชนนท์เป้าเอาเป้าน้องรักเอาเป้าล่ะ หนึ่งหนึ่งกับลูกเพจผมเป้าล่ะ ผมเป็น FC พี่แพ้ถือว่าพี่โง่ กูโง่ตลอด แพ้กระจาย เป็นโง่ได้ไงแพ้ตลอด ปวดหัวไอ้แลกเกอร์ว่ะ กูไปกินยาพาราเนี่ย
กลับบ้าน กลับบ้านไปกินนมแม่ไปไปไปหนูไปเร็ว ตบตูดให้นอนนะ พี่จะตบตูดให้นอนนะโอ้โหไม่ร้องไม่ร้อง
มันเป็นผู้ชายเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอะไอ้เงี้ย เป็นผู้ชายเปล่ามันเอารูปโปรไฟล์คนอื่นมาใช่เปล่า
มึงเป็นกระเทยหรือเปล่า
เออ
ต่อยกูได้
เออ
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งโยนระเบิดใส่กูอยู่นั่นน่ะ
เออ
ขอให้ลูกเดียวไอ้สัตว์นี่มีสองลูกอะล่อกูจังเลยนะระเบิดอะ
เออ ตกแล้วแล้วเจ้า มาดิครับ
ไอ้มึงมาเอ้า
เฮ้ย
โดนหลังล่อพี่ก๊อฟหลังพี่ก๊อฟ
First blood.
เอา
ดู
ล้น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  ก็มาดิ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  ล้นล้น
เอ้าดูโคตรเจ๋งอะ
ล้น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 
เอา
หล่นกูโดดกันแล้วโอ้เงี้ยว
Double kill.
ไหวหนึ่งไหวเลยกูบอกเลยเก็บกินเก็บกินแค่นั้นแหละ
ไม่สู้ เก็บกิน
เก็บกินกินคอยดูคอยดูคอยดูโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยสัตว์
อยากมีมึงกับอะไรเนี่ยอยากมีมึงกับเพื่อน
มันอยู่ไหนวะ
ที่พี่พูดนั่นน่ะ อะไรวะ
อะไรอ่ะไม่ใช่เพื่อนครับน้องเลยครับโหดด้วยครับคนเนี้ย มันจะมาเล่นด้วยน้องกันไม่ได้เล่นมาหันนะเฮ้ย
มามา เลยมา
พี่กันโหดไหมโอ้
เลยมา
Double kill.
เม็ดเดียวกันดิก็โดนเม็ดเดียวกันดิ
กาก กากสมคำล่ำลือ กากสมคำล่ำลือ